อะ ฮายาเตะโรมมิ่งเหรอ อันนี้มาทรงไหนวะเนี่ย โอ้ จะบ้า ฮายาเตะโรมมิ่งเล่นได้เหรอน้อง น้องหยิบมา โอ้โหแหลงต้นซีเอาให้อีกแล้วนะครับ โอเคก็เดี๋ยวไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาไอดีเกม อาร์ วี คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง สองแสน คน สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ ขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม พี ซี อีกทั้งยังมีเกม อาร์ วี ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท khanthep ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ผมก็มาเล่น Ignis นะครับ แต่ว่าทีมเราเนี่ย อยู่ๆเนี่ยก็หยิบมาเป็นไฮยาเตะ support ครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าไฮยาเตะเนี่ยมันสามารถ support ทีมได้ยังไงนะครับ อาจจะเป็นปาดาวกระจาย เพื่อปลุกใจทีมหรือเปล่า หรือว่ามี skill สไลด์ เพื่อให้ทีมเห็นว่า เฮ้ยไฮยาเตะพิวนะ อ่ะ อันนี้ก็เป็น support ทางจิตใจนะครับผม แล้วก็มี ulti ครับ ฟ้อนรำเพื่อเพิ่มความบันเทิงให้กับทีมครับ อาจจะเป็น support อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับผม ในความคิดของผู้เล่นไฮยาเตะคนนี้นะ เขาอาจจะคิดว่า อ่ะ อันนี้แหละคือ support นะครับผม แต่ support สำหรับผมเนี่ยมันต้องช่วยทีมได้นะครับ เรามาดูกันว่าเขาคนนี้จะช่วยทีมได้ไหมครับ แล้วตรงนี้ครับเดินดุ่มๆมันเข้าไปกับบิวโร่นะครับผม เข้าไปปะทะป่าครับ ซึ่งมันสามารถทำได้นะครับ เพราะว่าตัวบิวโร่เนี่ยมันเป็นตัวที่ต้นเกมเก่งมากๆนะครับ ส่วนผมเนี่ยก็จะทำการเวท buff ฟ้านะครับ เพราะว่าเดินเข้าไปไม่ทันแล้ว แล้วผมก็ ไม่อยากจะเดินเข้าไปลึกด้วย เดี๋ยวออกไม่ได้ครับ กบมาตรงนี้ครับผม ตรงนี้ flick ออกมาก่อนครับ แล้วจ่ายไปด้วย skill หนึ่ง แล้วตี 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 โอ้โห คีล่ามางี้ ยิงยาวเลยครับผม โบทบอลกระโดดเข้ามาครับผม slow ไปครับ ตีธรรมดาแล้วกด skill หนึ่งเก็บ kill มาได้ เดี๋ยวเราแวะเอา โอเค ผมว่าจะแวะเอา creep ล่าง แต่ว่า creep ล่างมันเหลือแค่ตัวเดียวแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมไปเคลียร์กลางตรงนี้ ผมก็น่าจะเลเวลสี่นะครับ เก็บเลือดก่อนแล้วกันนะครับผม เหมือนว่าเขาหยิบมา ผมคิดว่าเบลโลน่าจะเพื่อนเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็เดินคู่กันไปเลยครับ แล้วก็ให้ carry เนี่ยยืนคนเดียว หรือว่ามันอาจจะเป็น step ใหม่นะครับผมในการเล่น rank ใน season นี้ก็ได้นะครับผม แล้วก็อย่าเพิ่งไปว่าเขาเลยครับ แต่ในใจผมว่าแล้วครับ แอบด่าด้วยนะครับผม <laughs> อ่า แต่สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่การเล่นเนาะ ถ้าเกิดเขาสามารถทำให้เกมมาชนะได้ก็โอเค ไหมล่ะ อืม อุ้ยเขาตีมังกรกลับไปแล้วด้วยตรงนี้ผมโซนด้วย skill หนึ่งครับแต่ว่าไม่โดน น่าจะสักพุ่มอะข้างบนนะผมว่านะ ผมรอ ตัดเลือดคนแถวนี้ดีกว่าอืม เข้าพุ่มนี้ไม่ทันครับแล้วตรงนู้นเข้าไปแล้วครับผมเรียกเพื่อนบวกครับแล้วกระโดดจู่โจมเข้าไปสองคนครับผมแบบนี้ชัดเจนครับมาคู่ครับผมมาด้วยกันครับ double kill ครับจากแวน แบบนี้สวย เริ่มออกอาการแล้วนะครับผม เริ่มออกอาการแล้วครับ อาการโยนนะฮะ แต่ก็ต้องดูกันอีกนะครับผมแต่ว่ามันไม่ควรที่ต้องทำอะไรแบบนั้นแล้วนะเพราะว่าเลนล่างเนี่ย creep มันชนแล้ว off lane อ่ะมันควรจะต้องกลับไปรับเลน ล่างแล้วนะครับและสังเกตนะครับเขาจะเดินคู่กันตลอดนะครับผม คู่สีปาต้องโกนะฮะ ไปไหนไปด้วยฮะไม่ช่วยสักบาท ผมลงมาปิดครับผมตรงนี้ อุ้ยไถสวยนะพี่ชาย วอตบอลลอนไม่น่าจะรอดนะครับโอเคเราไม่มีใครตายครับผม ก็ได้คืนมาเหมือนกันนะครับฝั่งนั้น ฝั่งนู้นเนี่ยคือฝั่งนู้นกับฝัดอ่ากับกับฝั่งอะไรก็ก็เหมือนผัดกันแบบ ผัดกันเข้ามาแบบพลาดนะครับผม ผมเดินขึ้นไปซ้อนบนข้างบนมี creep อยู่ปะ เทลยืนแบบนี้แปลว่ายังมี creep ไหมอ๋อไม่มีแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเกมมันเป็นแบบนี้นะผมก็ทำได้แค่เคลียร์ creep กลางเนาะแล้วก็รอเล่น fight นะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะ เพราะว่า มันมืดอะ map อะเราเราเดินมั่วซั่วเนี่ยคือเราตายได้นะ ถ้าเกิดเราไม่มี roam มาพาเดินตรงนี้เดี๋ยวผมน่าจะต้องรีบขึ้นไปที่เลนบนก่อนนะครับ อ่ะเขาเห็นแล้วนะครับเราเดินให้เขาเห็นไปเลยว่าเราเดินมานะครับ แต่ฝั่งนู้นมันก็ยังแบบ กระเฮี้ยนกระหือรือเข้ามาครับแล้วกบตายครับผม ตีสู้ครับตีสู้ครับมาเด้มาเด้มามามาแล้วนาคอสกำลังจะมาเหมือนกัน ผมโยกหลบ skill หนึ่งของคิกซี่เข้าไปครับนาคอสเข้าไปครับกด punish สวยงามครับผมตรงนี้ ถือว่าเราตายแค่คนเดียวครับว่าเราได้มาสาม ผมว่าตรงนี้คุ้มมาก ผมจะเคลียร์ wave บน wave นี้แล้วเดี๋ยวค่อยกลับบ้านนะครับ ตรงกลางมีบวก พ่นไฟเข้าไป กบเข้ามาครับ ผมจ่ายด้วย skill หนึ่งโซนเข้าไปครับแล้วตีธรรมดาตีธรรมดา แล้ววิ่งออกขวาไปนี้ผม flick ครับแล้วจ่ายได้สองครับแล้วหนึ่งตามไปครับผม ไม่สามารถที่จะหนีรอดจากสายตาของเพชฌฆาตไปได้ครับผมสำหรับกบ ถ้าเกิดเรามองดีๆเนี่ยเราจะเห็นเป็นตัวเลื่อมๆนะเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นมันวิ่งมาทางขวานะครับ ก็เลย flick มาดักด้วย skill สองเลย เราสามารถใช้ ulti ในการเคลียร์ creep ได้เลยนะครับถ้าเกิดเราจะรีบไปทำอย่างอื่นนะครับแต่ตรงนี้ผมแบบ ไม่ได้รีบไปไหนนะครับผมก็ค่อยๆเคลียร์แล้วก็ค่อยเดินลงไปเอา ulti ไปเล่นที่เลนล่างนะครับ เทียบอกว่าเอาของ roam มานี่มาแบบเทียบอกไม่ไหวแล้วไง <laughs> ไม่มี roam ครับแล้วชีวิตมันก็ลำบากนะ carry อ่ะ อืม ฮายาไม่น่าเรียกตัวเองว่า roam ได้นะ โอ้โห creep เลนกลางมันเข้า เอ้ย ตายแน่นอน ซ้ำ โอง ตาย สวยงาม อืม แล้วจ่ายกันไม่หยุดนะครับผมสำหรับ อ่า คู่หูดูโอคู่นี้นะครับผมสำหรับบิวโรกับไฮยาเตะนะครับผมจ่ายกันไม่มีพักผ่อนเลย แหมถ้าเกิดเกมนี้ชนะได้เนี่ยผมว่าพวกผมก็เก่งอยู่นะ เออ สวนไปดิ ตายแน่นอนครับ อ่า ตายหมดแบบนี้ สวย สตันสวยงาม จ่ายสองไปแล้วหนึ่งตามครับผม เก็บคิวมาได้ครับ แวนจะยังไงซิ จะยังไงซิผม slow ไปก่อนเลยครับ เวิร์บอลลอนเข้ามาที่ข้างหลังครับผม ตรงนี้เราโฟกัสแวนไปก่อนเลยครับ ว้าว ตายหมดแล้วครับผม วิ่งเลย ไปจัดไปชุดใหญ่พลิกออกมาก่อนครับผมเอาชัวร์ นาคอสเข้าไปปาด แล้วเหมือนนาคอสจะเล่นต่อครับ ตรงนี้เราสามารถ slow ด้วย skill สองได้นะ ปึ๊บ slow ด้วย skill สองแบบให้กำลังใจครับผม รอรับครับปาด้วย skill หนึ่งส่วนกลับไป แล้วตอนนี้บิวโรได้เนียนป้อมบนไปแล้วนะครับ อืมถือว่าทำดีอยู่ครับ หน้าที่ของ offlane แอลขวาน่าจะเยอะผมว่า เจอป้าเมื่อกี้นี้เหมือนเทลจะยิงโดนนะ ผมไปไม่น่าจะทันแล้วนะทุกคน ผมเคลียร์กลางก่อนเลยแล้วกัน creep กลางมาจะเข้าเลยครับโอ๊ยดักได้ดักได้อยู่โอเคสวย creep กลางมาจะเข้านะ ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องอยู่เพื่อรับเลนกลาง แล้วเพื่อนเนี่ยอยู่ตรงหน้าดากันสี่คน
An enemy has been
ถือว่าสวยนะ ไปนี้
ถูกส่งออกไปแล้ว
มีคีล่าข้างคอง เฮ้ย เฮ้ยแล้วมีจริงว่ะ เฮ้ยเฮ้ยแต่ว่าเทลก็สวนกลับไปได้ครับ ฮายามันเห็นได้ยังไงอ่ะ หรือว่าเดาเดาว่าคีล่ามันหายไปจากตรงนั้นเหรอ ตอนเลือดตอนเลือดครับตอนเลือดครับผมจับไปชุดหนึ่งครับเอาบิกเอาบิกหนึ่ง skill หายตัววิ่งเข้าป้อมไปครับกบ พอรับ creep เลนกลางหน่อย เหมือนตอนนี้ผมว่าโมเมนตัมเกมเนี่ยมันเป็นของเรานะเกมเราได้เปรียบมากเลยอะ เราได้คุม map ค่อนข้างเยอะเลยนะครับณตอนนี้ ได้ได้ dark มาด้วยครับ
ช่วยดู ฮายาเตะ
เหมือนเพื่อนต้องการจะเล่นนะ วาง skill สอง slow ไปก่อนเผื่อกบวิ่งเข้ามาครับเราก็ไม่รู้ ว่าจะมาจากทางไหน เราน่าจะได้ป้อมกลางนะ เราให้เทลยิงอะ กบเข้ามานะกบเข้ามา ผม slow ให้แล้วโอ้โหเทลเทล โอเคสวยอยู่สวยอยู่โซนไปโซนด้วย skill ครับผม เฮ้ย ยังไงช็อตนี้ว้าวลากออกมาครับแล้วฮายาเข้าไปลำกันถึงในป้อมเลยนะครับผม ตายไหมผม slow ช่วยไปครับตรงนี้ โอ้พี่โบนมาแย่แล้ว สวนไป นาคอสเข้ามาป่าตรงนี้เก็บคิวไปได้ครับสวย อย่างนี้มีแววนะอย่างนี้มีแววนะ มีแววจะชนะนะครับผม หรือว่าทักไปแล้วทักปุ๊บแพ้ปั๊บหรือเปล่า อืมจริงๆแม่ก็ห้ามทักนะลาไม่ค่อยดีเลยแบบนี้ จัด จ่ายไปชุดเต็ม เกือบตายครับผมดีนะมีฟอสการ์ด สองคู่หูกำลังตีมังกรกันอยู่นะครับก็ให้เขาทำหน้าที่ของเขาไป ผมว่าเขาเรียกรวมตัวแล้วดิ อย่ากลางแป๊บเพื่อนกำลังมา กบวิ่งเข้ามารวบแล้วครับช็อตนี้แล้วรวบได้สองตัวครับ จ่าย skill ไปชุดใหญ่ครับ แต่เหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮายาเตะเพื่อน love เรียบร้อยครับตรงนี้น่าจะแตกหมด แย่แล้วนาคอเข้ามาปาด ผม slow ไป เป็นเรื่องแล้วไง อุ้ย ขวาไปก่อนขวาไปก่อน จังหวะลำมีอะไรใจหายทุกทีนะ อืม ไม่ค่อยลำปลุกใจเท่าไหร่ ลำทีนี่ใจคอไม่ค่อยจะดี ทุกรอบเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจม
ผมว่าฝั่งนู้นน่าจะตี dark ปะผมอยู่กับนาคอสสองคน คือผมไม่น่าพูดคำนั้นไปเลยว่าว่าเหมือนมันจะชนะนะ มันเป็นคำต้องห้ามหรือเปล่าจริงๆแล้วอ่ะ โอ้ยรีบเคลียร์รีบไปดีกว่าทุกคน ไปละ วิ่งเฉียงขึ้นบนเลยครับเพราะว่าเขาอยู่ตรง dark กันเยอะนะครับ ทุก <laughs> คนเห็นคู่กันปะ มันมาด้วยกันจริงๆนะ ไปไหนไปกันตลอดอ่ะ
ออกมาแล้ว
มันฆ่าได้ด้วยดิ <laughs> ตลกดีวะเออ เพื่อนซีจัดอ่ะเพื่อนซีเล่นเกมอ่ะ ชีวิตจริงก็ซีกันในเกมก็ซีกันอ่ะ ไม่สนน่ะ slow ไปก่อน slow ไปก่อนครับกบกว่าจะเข้ามาถึงแล้วผมนวดด้วย skill ulti ครับแล้ว slow สามไปอีกหนึ่งทีแล้วจ่าย skill สองเพื่อโซนแวนครับให้แวนเดี๋ยวเข้าโอ้ยแล้วฉลามเข้าไปลากออกมาครับ อายาเข้าไปลูดครับตรงนี้ แล้วก็ยังมีชีวิตรอดอยู่ครับ ข้างบนนี้ตรงไหน ผม slow ไปครับ แล้วผมจ่ายหนึ่งเข้าไป ulti ตามไปอีกหนึ่งทีครับนาคอเข้าไปปาดตรงนี้ได้ป้อมมาครับผม โซนไว้ครับโซนไว้ เปิดบอร์ดมาแล้วนะ
ช่วยดู นาครอส
โอเคกบเห็นละว่านาคอสอยู่นะครับเราเห็นเปิดตาขึ้นที่ตัวนาคอสแปลว่ากบมันเปิดตีครับ อยู่ขวาเยอะนะ โดนไม่ได้ผมอะรีบเคลียร์รีบไปดีกว่านะขออนุญาตกลับไปเติมมานาก่อน ผมว่าแอลซ้ายแอลขวามีนะผมก็เลยไม่ออกไป
มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
ข้างบนเราโดนครับนาคอสโดนจับตายครับตรงนี้ แล้วก็จะขึ้นครับแล้วคู่นั้นไปแล้วครับผม คู่หูดูโอไปแล้วตีป้อมด้วยว่ะเฮ้ยเออแจ๋ว เฮ้ย ง่ายๆแบบนี้ได้เลยเหรอ เฮ้ยดีว่ะ slow ไปครับ slow ไปครับเอาให้แวนมันเจ็บไปก่อน เอาให้เจ็บเอาให้เจ็บ นี่แน่ slow ไปแล้วจบบ้านแล้วมั้งนะ โอ้ เฮ้ยน้องจบบ้านนะทำอะไรกันเนี่ยเอ้า แบบนี้ก็ได้เหรอ ก็ไปดันเลนล่างเงี้ยแล้วก็ตีป้อมแตกแล้วก็จบบ้านเลย มันมันแบบนี้ก็ได้เนาะ มันมันดูง่ายไปไหมฝั่งนู้นมันทำอะไรกันอยู่วะมันไม่กลับไปกันบ้านนะ มันมาไล่นาคอสเออตอนแรกคือมาไล่นาคอสก่อน ไล่กันหลายตัวเลยนะ แล้วก็น่าจะไล่เสร็จแล้วก็คิดว่ามีคน warp ก็เลยแบบปล่อยไปละอ่ะคนนี้กลับไปน่าจะกันได้เออแต่ผมว่ามันก็ควรจะกลับไป save เพื่อจะ warp กลับไปเพื่อจะไปกันนะเออก็ชนะได้นะ ก็ได้อยู่นะครับผม แต่ไม่เจอจะดีกว่ามันสบายใจกว่านะครับฝั่งนู้นเขาก็เล่นกันแบบฮาๆอยู่นะเออ ผมว่า <laughs> โอเคก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยหรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้วยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมแล้วถ้าเกิดใครอยาก support กันเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกหรือว่าจะกด Super Thanks เข้ามาก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ